ปั่นจักรยาน 30 นาทีเนี่ยนะครับผมช่วยอะไรบ้างนะครับผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมการปั่นจักรยาน 30 นาทีเนี่ยนะครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับเผาผลาญต่อเนื่องไปอีก 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตตอนช่วงเช้าๆไหมครับเวลาคุณออกไปปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเหงื่อเนี่ยนะครับผมออกผิดปกตินะครับแต่รู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อปั่นจักรยานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมร่างกายมันเบิร์นออกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วอย่างที่2เนี่ยนะครับผมช่วยกระชับสัดส่วนนะครับผมสัดส่วนเราเนี่ยนะครับผมลองสังเกตนะครับเมื่อคุณปั่นจักรยานต่อเนื่องสัก 2-3 วันเนี่ยนะครับผมเอวเนี่ยนะครับหรือพุงเราเนี่ยนะครับผมมันจะกระชับลงเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมบางคนก็เห็นผลน้อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะพุงนะครับคนที่มีพุงที่ยื่นออกมาหรือมีพุงออกมานั่นเองนะครับผมมันก็จะสังเกตได้ชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าเอ้ยพุงเราเนี่ยนะครับผมมันยุบลงนั่นเองนะครับแล้วก็เสื้อผ้านะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยใส่สบายมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับอย่างที่3เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้การ ขับถ่ายดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่า ลำไส้ของเราเนี่ยนะครับผมมันบีบมันรัดนะครับทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยนะครับผมทำให้ขับถ่ายง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมใครที่ท้องผูกนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วอย่างที่4เนี่ยนะครับผมก็คือ ทำให้ร่างกายเรากินน้ำมากขึ้นนะครับรู้สึกอยากน้ำมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับผมมันเสียเหงื่อไปค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้อยากน้ำนะครับผมน้ำเนี่ยนะครับผมเข้ามาในร่างกายนะครับผมก็จะช่วยทำให้ ผิวพรรณเราเต่งตึงมากขึ้นนะครับผมรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วอย่างที่5เนี่ยนะครับผมการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมไม่ได้ดีแต่สุขภาพเท่านั้นนะครับผมได้เพื่อนฝูงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมไปถึงไหนถึงไหนก็คือรู้จักกันมากขึ้นนะครับในนักปั่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมไปเจอกันก็สวัสดีครับปั่นไปไหนครับสวัสดีครับคือจะทักทายกันแบบนี้ตลอดนะครับผมเจอกันสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็จะรู้จักกันทั่วหมดแล้วจริงๆนะครับผมสามารถช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและอย่างที่6เนี่ยนะครับผมคือมันสามารถผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรนะครับการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นการกระตุ้นสารต่างความสุขของเราเนี่ยออกมานั่นเองนะครับเผลอๆเนี่ยนะปั่นจักรยานไปหัวเราะบ้างยิ้มบ้างอยู่ดีๆนึกอยากจะร้องเพลงก็ร้องเพลงออกมาคือมันหลั่งสารความสุขออกมานั่นเองนะครับผมแล้ว อย่างที่ 7เนี่ยนะครับผมก็คือลดความเครียดได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเราเลิกจากงานมาแล้วเนี่ยนะครับผมออกไปออกกำลังกายหรือออกไปปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าทำไมรู้สึกมันผ่อนคลายอย่างนี้รู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยเรื่องที่เราเครียดๆมาอยู่ดีบางครั้งมันลืมไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็หลั่งสารความสุขมาเหมือนข้อที่ 6 นั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ 7 หัวข้อนะครับผมในการปั่นจักรยาน ฟังแล้วอยากจะไปปั่นเลยใช่ไหมครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ